คุณโทษดีชั่วเนี่ยมันเรื่องของโลกี เกิดดับนี่เป็นเรื่องของโลกุตระ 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 โลกียะไม่รู้เรื่องเกิดเรื่องดับทำเกิดทำดับไม่สมบูรณ์แบบเทวนิยมหรือโลกียะทำไม่ได้ แต่โลกุตระทำได้บริบูรณ์ให้เกิดอยู่เป็นอมตะบุคคลได้ สุดท้ายไม่เป็นอมตะบุคคลหรอกลงไปปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ พิสูจน์ความเป็นจิตวิญญาณเลยว่าอนัตตา ไม่มีพระเจ้ามาควบคุมอะไร สลายธาตุตัวเองออกไปเป็นดินน้ำไฟลมได้จบหมดเลย เกิดดับนี่เป็นเรื่องของโลกุตระ